เจริญอริยมรรคมีองค์8ด้วยวิธีลัด ภิกขุทั้งหลายเมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งจักขุตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งรูปทั้งหลายตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งจักขุวิญญาณตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งจักขุสัมผัสตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยสุขก็ตามทุกข์ก็ตามอทุกขมสุขก็ตามตามที่เป็นจริง บุคคลย่อมไม่กำหนัดยินดีในจักขุ ย่อมไม่กำหนัดยินดีในรูปทั้งหลาย ย่อมไม่กำหนัดยินดีในจักขุวิญญาณ ย่อมไม่กำหนัดยินดีในจักขุสัมผัส ย่อมไม่กำหนัดยินดีในเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยสุขก็ตามทุกข์ก็ตามอทุกขมสุขก็ตาม เมื่อบุคคลนั้นไม่กำหนัดยินดีแล้วไม่ประกอบพร้อมแล้วไม่หลงไหลแล้วมีปกติเห็นโทษอยู่ ปัญจุปาทานขันธ์ย่อมถึงซึ่งความไม่ก่อขึ้นอีกต่อไป และตัณหาอันเครื่องนำมาซึ่งภพใหม่ประกอบอยู่ด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจแห่งความเพลินทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆของบุคคลนั้นย่อมละไป ความกระวนกระวายทางกายและทางจิตก็ละไป ความแผดเผาทางกายและทางจิตก็ละไป ความเร่าร้อนทางกายและทางจิตก็ละไป บุคคลนั้นย่อมเสวยความสุขทั้งทางกายและทางจิต ทิฏฐิของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ ความดำริของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาสังกัปปะ ความเพียรของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาวายามะ สติของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาสติ สมาธิของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาสมาธิ ส่วนกายกรรมวจีกรรมและอาชีวะของเขาบริสุทธิ์มาแล้วแต่เดิม ด้วยอาการอย่างนี้เป็นอันว่าอริยอัฏฐังคิกมรรคแห่งบุคคลผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นย่อมถึงซึ่งความบริบูรณ์แห่งภาวนาด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อเขาทำอริยอัฏฐังคิกมรรคให้เจริญอยู่อย่างนี้ สติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดย่อมถึงความงอกงามบริบูรณ์ได้แท้ ธรรมสองอย่างของเขาคือสมถะและวิปัสสนาชื่อว่าเข้าคู่กันได้อย่างแน่นแฟ้น ภิกขุทั้งหลายเมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งโสตะตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งเสียงทั้งหลายตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งโสตวิญญาณตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งโสตสัมผัสตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย สุขก็ตามทุกข์ก็ตามอทุกขมสุขก็ตามตามที่เป็นจริง บุคคลย่อมไม่กำหนัดยินดีในโสตะ ย่อมไม่กำหนัดยินดีในเสียงทั้งหลาย ย่อมไม่กำหนัดยินดีในโสตวิญญาณ ย่อมไม่กำหนัดยินดีในโสตสัมผัส ย่อมไม่กำหนัดยินดีในเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยสุขก็ตามทุกข์ก็ตามอทุกขมสุขก็ตาม เมื่อบุคคลนั้นไม่กำหนัดยินดีแล้วไม่ประกอบพร้อมแล้วไม่หลงไหลแล้วมีปกติเห็นโทษอยู่ ปัญจุปาทานขันธ์ย่อมถึงซึ่งความไม่ก่อขึ้นอีกต่อไป และตัณหาอันเครื่องนำมาซึ่งภพใหม่ประกอบอยู่ด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจแห่งความเพลินทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆของบุคคลนั้นย่อมละไป ความกระวนกระวายทางกายและทางจิตก็ละไป ความแผดเผาทางกายและทางจิตก็ละไป ความเร่าร้อนทางกายและทางจิตก็ละไป บุคคลนั้นย่อมเสวยความสุขทั้งทางกายและทางจิต ทิฏฐิของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ ความดำริของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาสังกัปปะ ความเพียรของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาวายามะ สติของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาสติ สมาธิของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาสมาธิ ส่วนกายกรรมวจีกรรมและอาชีวะของเขาบริสุทธิ์มาแล้วแต่เดิม ด้วยอาการอย่างนี้เป็นอันว่าอริยอัฏฐังคิกมรรคแห่งบุคคลผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นย่อมถึงซึ่งความบริบูรณ์แห่งภาวนาด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อเขาทำอริยอัฏฐังคิกมรรคให้เจริญอยู่อย่างนี้ สติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดย่อมถึงความงอกงามบริบูรณ์ได้แท้ ธรรมสองอย่างของเขาคือสมถะและวิปัสสนาชื่อว่าเข้าคู่กันได้อย่างแน่นแฟ้น ภิกขุทั้งหลายเมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งฆานะตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งกลิ่นทั้งหลายตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งฆานวิญญาณตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งฆานสัมผัสตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัย สุขก็ตามทุกข์ก็ตามอทุกขมสุขก็ตามตามที่เป็นจริง บุคคลย่อมไม่กำหนัดยินดีในฆานะ ย่อมไม่กำหนัดยินดีในกลิ่นทั้งหลาย ย่อมไม่กำหนัดยินดีในฆานวิญญาณ ย่อมไม่กำหนัดยินดีในฆานสัมผัส ย่อมไม่กำหนัดยินดีในเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัยสุขก็ตามทุกข์ก็ตามอทุกขมสุขก็ตาม เมื่อบุคคลนั้นไม่กำหนัดยินดีแล้วไม่ประกอบพร้อมแล้วไม่หลงไหลแล้วมีปกติเห็นโทษอยู่ ปัญจุปาทานขันธ์ย่อมถึงซึ่งความไม่ก่อขึ้นอีกต่อไป และตัณหาอันเครื่องนำมาซึ่งภพใหม่ประกอบอยู่ด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจแห่งความเพลินทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆของบุคคลนั้นย่อมละไป ความกระวนกระวายทางกายและทางจิตก็ละไป ความแผดเผาทางกายและทางจิตก็ละไป ความเร่าร้อนทางกายและทางจิตก็ละไป บุคคลนั้นย่อมเสวยความสุขทั้งทางกายและทางจิต ทิฏฐิของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ ความดำริของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาสังกัปปะ ความเพียรของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาวายามะ สติของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาสติ สมาธิของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาสมาธิ ส่วนกายกรรมวจีกรรมและอาชีวะของเขาบริสุทธิ์มาแล้วแต่เดิม ด้วยอาการอย่างนี้เป็นอันว่าอริยอัฏฐังคิกมรรคแห่งบุคคลผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นย่อมถึงซึ่งความบริบูรณ์แห่งภาวนาด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อเขาทำอริยอัฏฐังคิกมรรคให้เจริญอยู่อย่างนี้ สติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดย่อมถึงความงอกงามบริบูรณ์ได้แท้ ธรรมสองอย่างของเขาคือสมถะและวิปัสสนาชื่อว่าเข้าคู่กันได้อย่างแน่นแฟ้น ภิกขุทั้งหลายเมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งชิวหาตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งรสทั้งหลายตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งชิวหาวิญญาณตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งชิวหาสัมผัสตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยสุขก็ตามทุกข์ก็ตามอทุกขมสุขก็ตามตามที่เป็นจริง บุคคลย่อมไม่กำหนัดยินดีในชิวหา ย่อมไม่กำหนัดยินดีในรสทั้งหลาย ย่อมไม่กำหนัดยินดีในชิวหาวิญญาณ ย่อมไม่กำหนัดยินดีในชิวหาสัมผัส ย่อมไม่กำหนัดยินดีในเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยสุขก็ตามทุกข์ก็ตามอทุกขมสุขก็ตาม เมื่อบุคคลนั้นไม่กำหนัดยินดีแล้วไม่ประกอบพร้อมแล้วไม่หลงไหลแล้วมีปกติเห็นโทษอยู่ ปัญจุปาทานขันธ์ย่อมถึงซึ่งความไม่ก่อขึ้นอีกต่อไป และตัณหาอันเครื่องนำมาซึ่งภพใหม่ประกอบอยู่ด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจแห่งความเพลินทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆของบุคคลนั้นย่อมละไป ความกระวนกระวายทางกายและทางจิตก็ละไป ความแผดเผาทางกายและทางจิตก็ละไป ความเร่าร้อนทางกายและทางจิตก็ละไป บุคคลนั้นย่อมเสวยความสุขทั้งทางกายและทางจิต ทิฏฐิของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ ความดำริของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาสังกัปปะ ความเพียรของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาวายามะ สติของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาสติ สมาธิของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาสมาธิ ส่วนกายกรรมวจีกรรมและอาชีวะของเขาบริสุทธิ์มาแล้วแต่เดิม ด้วยอาการอย่างนี้เป็นอันว่าอริยอัฏฐังคิกมรรคแห่งบุคคลผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นย่อมถึงซึ่งความบริบูรณ์แห่งภาวนาด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อเขาทำอริยอัฏฐังคิกมรรคให้เจริญอยู่อย่างนี้ สติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดย่อมถึงความงอกงามบริบูรณ์ได้แท้ ธรรมสองอย่างของเขาคือสมถะและวิปัสสนาชื่อว่าเข้าคู่กันได้อย่างแน่นแฟ้น ภิกขุทั้งหลายเมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งกายะตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งโผฏฐัพพะทั้งหลายตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งกายวิญญาณตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งกายสัมผัสตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยสุขก็ตามทุกข์ก็ตามอทุกขมสุขก็ตามตามที่เป็นจริง บุคคลย่อมไม่กำหนัดยินดีในกายะ ย่อมไม่กำหนัดยินดีในโผฏฐัพพะทั้งหลาย ย่อมไม่กำหนัดยินดีในกายวิญญาณ ย่อมไม่กำหนัดยินดีในกายสัมผัส ย่อมไม่กำหนัดยินดีในเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยสุขก็ตามทุกข์ก็ตามอทุกขมสุขก็ตาม เมื่อบุคคลนั้นไม่กำหนัดยินดีแล้วไม่ประกอบพร้อมแล้วไม่หลงไหลแล้วมีปกติเห็นโทษอยู่ ปัญจุปาทานขันธ์ย่อมถึงซึ่งความไม่ก่อขึ้นอีกต่อไป และตัณหาอันเครื่องนำมาซึ่งภพใหม่ประกอบอยู่ด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจแห่งความเพลินทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆของบุคคลนั้นย่อมละไป ความกระวนกระวายทางกายและทางจิตก็ละไป ความแผดเผาทางกายและทางจิตก็ละไป ความเร่าร้อนทางกายและทางจิตก็ละไป บุคคลนั้นย่อมเสวยความสุขทั้งทางกายและทางจิต ทิฏฐิของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ ความดำริของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาสังกัปปะ ความเพียรของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาวายามะ สติของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาสติ สมาธิของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาสมาธิ ส่วนกายกรรมวจีกรรมและอาชีวะของเขาบริสุทธิ์มาแล้วแต่เดิม ด้วยอาการอย่างนี้เป็นอันว่าอริยอัฏฐังคิกมรรคแห่งบุคคลผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นย่อมถึงซึ่งความบริบูรณ์แห่งภาวนาด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อเขาทำอริยอัฏฐังคิกมรรคให้เจริญอยู่อย่างนี้ สติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดย่อมถึงความงอกงามบริบูรณ์ได้แท้ ธรรมสองอย่างของเขาคือสมถะและวิปัสสนาชื่อว่าเข้าคู่กันได้อย่างแน่นแฟ้น ภิกขุทั้งหลายเมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งมนะตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งธรรมารมณ์ทั้งหลายตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งมโนวิญญาณตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งมโนสัมผัสตามที่เป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นอยู่ซึ่งเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยสุขก็ตามทุกข์ก็ตามอทุกขมสุขก็ตามตามที่เป็นจริง บุคคลย่อมไม่กำหนัดยินดีในมนะ ย่อมไม่กำหนัดยินดีในธรรมารมณ์ทั้งหลาย ย่อมไม่กำหนัดยินดีในมโนวิญญาณ ย่อมไม่กำหนัดยินดีในมโนสัมผัส ย่อมไม่กำหนัดยินดีในเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย สุขก็ตามทุกข์ก็ตามอทุกขมสุขก็ตาม เมื่อบุคคลนั้นไม่กำหนัดยินดีแล้วไม่ประกอบพร้อมแล้วไม่หลงไหลแล้วมีปกติเห็นโทษอยู่ ปัญจุปาทานขันธ์ย่อมถึงซึ่งความไม่ก่อขึ้นอีกต่อไป และตัณหาอันเครื่องนำมาซึ่งภพใหม่ประกอบอยู่ด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจแห่งความเพลินทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆของบุคคลนั้นย่อมละไป ความกระวนกระวายทางกายและทางจิตก็ละไป ความแผดเผาทางกายและทางจิตก็ละไป ความเร่าร้อนทางกายและทางจิตก็ละไป บุคคลนั้นย่อมเสวยความสุขทั้งทางกายและทางจิต ทิฏฐิของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ ความดำริของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาสังกัปปะ ความเพียรของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาวายามะ สติของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาสติ สมาธิของผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นเป็นสัมมาสมาธิ ส่วนกายกรรมวจีกรรมและอาชีวะของเขาบริสุทธิ์มาแล้วแต่เดิม ด้วยอาการอย่างนี้เป็นอันว่าอริยอัฏฐังคิกมรรคแห่งบุคคลผู้รู้ผู้เห็นอยู่เช่นนั้นย่อมถึงซึ่งความบริบูรณ์แห่งภาวนาด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อเขาทำอริยอัฏฐังคิกมรรคให้เจริญอยู่อย่างนี้ สติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดย่อมถึงความงอกงามบริบูรณ์ได้แท้ ธรรมสองอย่างของเขาคือสมถะและวิปัสสนาชื่อว่าเข้าคู่กันได้อย่างแน่นแฟ้น